ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันขี่รถล้ม จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย ลาลาลา เดี๋ยวไปหาแม่ก่อนดีกว่า ลูกจ๊ะ แม่ค่ะแม่อย่าลืมสิ่งที่แม่บอกหนูนะ แม่ไม่ลืมหรอกจ้าวันนี้แม่จะออกรถให้ลูก ว้าว พ่อดูมาแล้วรถคันนี้ต้องถูกใจลูกแน่นอนเลย เย่เย่เอแต่ว่ามันเป็นสีชมพูไหมคะ ต้องรอดูจ้ะลูก ว้าว นี่พอลูกได้รถมาแล้วอ้าวลูก ลูกไปอยู่ไหนน่ะลูก ลูก อยู่นี่ค่ะพ่ออยู่นี่ อ๋อ พอลูกได้รถมาแล้วเวลาแม่ใช้ให้ไปซื้อของ ก็ขับรถไปนะจ๊ะลูก ค่ะคุณพ่อ จ้าลูก มาถึงแล้วจ้ะลูก ลูกจ้าลงมาได้เลยจ้ะ ค่ะคุณพ่อ พี่ครับ ไอตัวรถนั้นที่ผมสั่งเอาไว้มาถึงยังครับ มาถึงแล้วครับ รถรุ่นนี้ใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับพี่ โอ้โห ดูสิ เป็นสีชมพูด้วย สีชมพูที่หนูอยากได้ เห็นไหมจ๊ะลูก สวยไหมจ๊ะ สวยมากเลยค่ะคุณพ่อถูกใจหนูมากเลย เดี๋ยวเราจะให้เขาเอารถคันเนี้ยไปส่งที่บ้านนะจ๊ะลูก เดี๋ยวพ่อก็จะพาไปกินอาหารอร่อยๆอยู่ที่ร้านอาหารจ้ะ ค่ะคุณพ่อ ลงมาจ้ะลูก ลงมาแล้วค่ะคุณแม่ เนี่ยลูก เดี๋ยวพ่อน่าจะพาไปกินร้านซูชิ ร้านดังมากเลยนะเจ้าเนี่ย พอเห็นน่ะ มีแต่คนดังไปกินทั้งนั้นเลย หรอคะคุณพ่อ ใช่แล้วจ้ามาถึงแล้วจ้ะลูก ว้าว คุณพ่อคะหนูอยากกินซูชิหน้าปลาแซลมอนค่ะ ได้เลยจ้า เดี๋ยวพ่อจะสั่งให้ หรือว่าลูกอยากกินอะไรลูกก็สั่งได้เลยนะจ๊ะ ค่ะคุณพ่อ อุ้ยตัวนี้น่ากินจังเลยอะ สามสิบนาทีผ่านไป มาจะลูกเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า ตอนนี้นะเขาเอารถไปส่งไว้ที่บ้านเราเรียบร้อยแล้วแหละ ค่ะคุณพ่อ หนูอยากขับรถมากเลยอะ ลิลลี่จ้ะลูก นั่นไงจ๊ะ รถเขามาส่งเรียบร้อยแล้ว โห สวยมากเลยอ่ะ หนูอยากขับเล่นมากเลย มาจ้ะลูก เดี๋ยวแม่จะพามาทำ อืม เมนูยำมะม่วงกิน โอเคไหมจ๊ะลูก ค่ะคุณแม่ แม่คะ ว่ายังไงจ๊ะลูก หนูขอทำยำมะม่วงด้วยได้ไหมคะ ได้เลยจ้ะ ลูกจ๊ะ พอดีน้ำตาลหมดจ้ะลูก ลูกช่วยขับรถไปซื้อน้ำตาลหน่อยได้ไหมจ๊ะ ใช้รถคันใหม่ที่แม่เพิ่งซื้อให้ลูกเลยจ้ะ ได้เลยค่ะคุณแม่ เดี๋ยวหนูจะไปซื้อน้ำตาลมาให้ เอาตังยังจ้ะลูก เอาตังแล้วค่ะ ลาลา อืม นี่ไงรถ โอเค เดี๋ยวเราขี่ไปหาซื้อของก่อนดีกว่า แต่ว่าขอขับรถเล่นก่อนเงี้ย ได้รถมาใหม่ต้องเอาไปอวดเพื่อน เดี๋ยวไปหาซูกัสก่อนดีกว่า เนี่ย รถคันใหม่สีชมพูสวยมากเลย บีบแต่เลยปีดปีด ปีดปีดซูกัส ว่ายังไงมีอะไรหรือเปล่านะ ตกใจหมดเลยนึกว่ามีอะไร เปล่า เนี่ยเห็นไหม ฉันมีรถคันใหม่ด้วยแหละ แม่กับพ่อของฉันซื้อให้ฉัน โอ้โห สวยมากเลยอะ ใช่แล้ว เดี๋ยวตอนว่างๆ ค่อยมาขับรถเล่นกับฉันไหม โอเคได้เลย ฉันขอทำงานบ้านก่อนนะ ได้เลยสุกัส ลาลาลา ไปที่ไหนดีนะ เดี๋ยวขับรถเล่นดีกว่า อุ๊ย ไปฝั่งนั้นไม่ได้ มาตรงนี้ดีกว่า ถ้าเราจะขับรถเล่นแป๊บหนึ่งแบบนี้ แม่ก็ไม่น่าว่าอะไรหรอกมั้งจึ๊บจอดรถตรงนี้แหละ เดี๋ยวลงไปซื้อน้ำตาลก่อนดีกว่า เสร็จแล้วก็ซื้อกาแฟไปให้พ่อกับแม่ด้วยสองกระป๋อง เอาชาเขียวด้วยค่ะ ได้เลยจ้า เสร็จแล้วก็น้ำตาลหนึ่งค่ะ ได้เลยจ้านี่จ้า ขอบคุณจ้า ค่ะพี่จินตเลต อืม เดี๋ยวรีบกลับบ้านก่อนดีกว่า ได้ของมาแล้ว เอะแต่ว่าขอขับรถเล่นอีกแป๊บหนึ่งดีกว่า ยังมันอยู่เลย เดี๋ยวเปิดเพลงด้วยดีกว่าเงี้นดูสิ โอ้โหเงี้นไว้ไว้โอ้โอ้ my god อุ้ย เกือบไปแล้วไง โอ้ my god โอเคของยังอยู่ดีแฮะ น้ำตาลครบ กาแฟสองกระป๋องครบ เสร็จแล้วก็ชาเขียวครบ โอเค เดี๋ยวรีบกลับบ้านก่อนดีกว่า นี่ฉันก็ออกมาขับรถนานและ เงี้นโอ้โห อย่างสนุกเลยอะ จืบไว้ไปละ โอ้ไม่นะ รถของฉัน โอเคไม่เป็นรอยใช่ไหม เกือบไปแล้วไง รถที่พ่อกับแม่อุตส่าห์ซื้อมาให้ใหม่ว้ายโอเคไม่เป็นไร อืม เดี๋ยววนกลับไปฝั่งนั้นดีกว่า ไม่นะ ไม่นะเบรกสิ อุ้ย โอ้ไม่ รอยบุบหมดเลยเนี่ย โอ้ หวังว่าพ่อกับแม่น่าไม่รู้นะ หรือฉันต้องเอาตังเก็บของฉันต้องไปซ่อมรถอีก ไม่น่าเลย ว้าย โอ้ไม่ โอ้รถของฉัน โอ้ย อะไรเนี่ย เจ็บไปหมดทั้งตัวเลย ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย